สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินัดประชุมวันที่ เจ็ด และ แปด พฤษภาคม พิจารณาถอดถอนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กรณีระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช มีคำสั่งนัดประชุมครั้งที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม ในเวลา สิบ นาฬิกา ที่อาคารรัฐสภา โดยมีวาระเพื่อดำเนินกระบวนการถอดถอนนายภูมิสารผล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายมนัสสร้อยพลอย อดีต ขออภัยค่ะ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ออกจากตำแหน่ง กรณีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐในโครงการรับจำนำข้าว โดยเป็นกระบวนการรับฟังคำแถลงการปิดสำนวนด้วยวาจาของผู้กล่าวหา และผู้ถูกกล่าวหา ก่อนที่จะนัดลงมติถอดถอนหรือไม่ ในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคมต่อไป พร้อมกันนี้จะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอีก ห้า ฉบับประกอบด้วย ร่างพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัย พศ ร่างพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมฉบับที่พศ เพื่อจัดตั้งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พศ และร่างพระราชบัญญัติการจำนองเรือและบุริมสิทธิทางทะเลฉบับที่พศ ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้ว ชิลีเฝ้าติดตามผลกระทบหลังจากมีฝนตกหนักใกล้กับภูเขาไฟภายหลังการปะทุครั้งล่าสุด หลังจากภูเขาไฟคาบูโกซึ่งตั้งอยู่ทางภาคใต้ของชิลีเกิดการปะทุครั้งที่สามและมีฝนตกหนักในพื้นที่ใกล้เคียงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญเกรงว่าตะกอนภูเขาไฟที่สะสมบนปากปล่องและตามไหล่เขาอาจถูกน้ำฝนชะล้างจนเกิดโคลนภูเขาไฟที่เรียกว่าลาฮาไหลลงสู่แม่น้ำซึ่งจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อสิ่งแวดล้อม โดยโคลนที่ไหลลงมาจากภูเขาไฟอย่างรวดเร็วยังสามารถทำลายล้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ขวางหน้าได้อีกด้วย ขณะนี้ทางการได้สั่งห้ามประชาชนเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่โดยรอบใกล้กับภูเขาไฟ ทำให้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งไม่พอใจ เนื่องจากต้องการเข้าไปให้อาหารแก่ปศุสัตว์ในฟาร์ม ภูเขาไฟคาบูโกเกิดระเบิดครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา หลังจากนิ่งสงบมานานกว่า สี่สิบ ปี ส่งผลให้ต้องอพยพประชาชนราว สี่พันห้าร้อย คนจากพื้นที่เสี่ยงภัย ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา สิบสอง นาฬิกา สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล บัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ
เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบสอง